ปืนใหญ่พยาบาลีมรดกแห่งอดีตที่ก้องกังวานข้ามการเวลาใต้แสงแดดอันร้อนแรงของคาบสมุทรมลายูดินแดนปัตานีในอดีตเคยรุ่งเรืองเป็นราชอาณาจักรที่มีอำนาจทางทะเลและการค้าแม้การเวลาจะผ่านไปหลายศตวตรรษแต่เรื่องราวของปืนใหญ่พยาบาลียังคงเป็นหลักฐานที่สะท้อนความเกรียงไกรของอาณาจักรแห่งนี้ได้เป็นอย่างดีกำเนิดในพงศาวดารแห่งสงครามในยุคที่กรุงศรีอยุธยาเรืองอำนาจ ราชอาณาจาักปรปัตตานีถือเป็นรัฐสำคัญทางใต้ที่มีแสนยานุภาพทัดเทียมเอกสารโบราณอย่างพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาบันทึกว่าสมเด็จพระนเรศวรทรงทำศึกกับปัตตานีและเชื่อกันว่าปืนใหญ่นี้อาจเป็นหนึ่งในอาวุธยุโทโธปกรณ์ที่ถูกกล่าวถึงในสมรภูมินั้นนอกจากนี้ยังมีตำนานเล่าขานถึงราชินีฮิยาพระองค์หญิงเขียวผู้ปกครองปัตตานีในศตวรรษที่16 ซึ่งอาจเป็นผู้สั่งให้สร้างปืนใหญ่เพื่อพิทับราชอาณาจักรจากสัตร,รูเสียงกล้องจากเอกสารโบราณเรื่องราวของปืนใหญ่ไม่ได้ถูกบันทึกเพียงในพงศาวดานสยามแต่ยังปรากฏในเอกสารหลากวัฒนธรรมงานเขียนมลายูโบราณอย่างฮิกายัตปบาตานีพิกายยตปาตานีพันนา,นาถึงความมั่งคั่งและวิทยาการการทหารของปานีโดยชี้ให้เห็นว่าปืนใหญ่อาจเป็นสัญ,ญลักษณ์ของอำนาจเหล่านาั้นฮิกายัตปาตานี ทิคายัตปาตานีที่บันทึกประวัติศาสตร์ของจันอาณาจากักรปาตานีตั้งแต่ยุคเริ่มต้นจนถึงศตวตรรษที่17แต่งด้วยอักษรยาวีอักษรอาหรับมาลายูและเป็นหนึ่งในเอกสารสำคัญที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเมืองวัฒนธรรมและความเชื่อของปาตานีในยุคที่รุ่งเรืองเนื้อหาหลักกำเนิดอาณาจากักรปาตานีเล่าถึงตำนานการสถาปนาปาตานีโดยเชื่อมโยงกับนิทานพื้นบ้านเช่นเรื่องตวนกูเดานโคโดเดอร์ ชายผู้พบเมืองเก่าที่ถูกทิ้งร้างและสร้างปัตตานีขึ้นใหม่การเปลี่ยนผ่านจากาศาสนาฮินดูพุทธสู่การรับอิสลามโดยมีตัวละครสำคัญอย่างเอเซดผู้เผยแผ่าศาสนาอิสลามยุคทองของราชินีสีพระองค์ปัตตานีถูกปกครองโดยราชินีสีพระองค์ต่อเนื่องกันในศตวรรษที่1 6 1ถึง17ซึ่งเป็นช่วงที่รุ่งเรืองที่สุดราชินีฮิยาวราตูฮิจจาหรือราชินีสีเขียวราชินีบีรูราตูบิรุ หรือราชินีสีน้ำเงินราชินีอูงอูราตูอังกุหรือราชินีสีม่วงราชินีกูนิงราตูคูนิงหรือราชินีสีเหลืองบทบาทของราชินีในการพัฒนาการค้าการทูตและการทหารรวมถึงการสร้างสัมพันธ์กับต่างชาติเช่นโปรโต,ตุเกสฮอลันดาและจีนความขัดแย้งกับอยุธยาบันทึกสงครามระหว่างปัตตานีกับอาณาจักรสยาม โดยเฉพาะในรัชสมัยสมเด็จพระนเรศวรกลยุทธ์การป้องกันเมืองเช่นการใช้ปืนใหญ่และป้องปราการระบบการปกครองและวัฒนธรรมโครงสร้างสังคมมลายูอิสลามบทบาทของเหล่าโอรักกายอขุนนางและอุลามะนักวิชาการอิสลามพิธีกรรมและความเชื่อเช่นการบูชาผีบรรพบุรุษก่อนรับอิสลาม การเสื่อมสลายสาเหตุการล่มสลายของปัตานีได้แก่ความขัดแย้งภายในการแทรกแซงของสยามและการลดบทบาทการค้าทางทะเลให้ความสำคัญกับปัตานีในฐานะรัฐอิสระไม่ใช่เมืองขึ้นของสยามบันทึกการติดต่อกับต่างชาติเช่นการค้าขายกับจีนและยุโรปการส่งคณะทูตไปมาลากาความสำคัญทางประวัติศาสตร์เป็นเอกสารชัน้นต้นที่เขียนโดยชาวปัตานีเองสะท้อนมุมมองของคนท้องถิ่น ซึ่งแตกต่างจากคงสาวดารสยามหรือบันทึกยุโรปให้ข้อมูลเกี่ยวกับบทบาทสตรีในสังคมมาลายูอิสลามที่ราชินีสามารถกุมอำนาจการเมืองและการทหารได้เปิดเผยความซับซ้อนของสัมพันธ์สยามปัตตานีทั้งการร่วมมือและขัดแย้งข้อถกเถียงนักประวัติศาสตร์บางส่วนตั้งคำถา,ถามถึงความถูกต้องของเนื้อหาเนื่องจากมีส่วนที่คล้ายนิทานมากกว่าประวัติศาสตร์บางเรื่องอาจถูกเพิ่มเติม,มหรือแก้ไขในภายหลังเพื่อสร้างอุดมการ์ต่อต้านสยาม สถานที่เก็บป้อนฉบับป้อนฉบับภาษามลายูเขียนด้วยอักษรยาวีเก็บรักษาในหอสมุดสำคัญเช่นหอสมุดแห่งชาติมาเลเซียเพอร์บูสตาการเนการามาเลเซียบริติชไลบรารีลอนดอนมหาวิทยายลายัยออกฟอร์ดิกายาตาปาตานีไม่เพียงเป็นพงศาวดานแต่คือมรดกวรรณกรรมที่บันทึกความทรงจำของชาวปาตานีผ่านการเล่าเรื่องที่ผสานความจริงกับจินตนาการ แม่ต้องวิเคราะห์ด้วยความระมัดระวงังแต่ก็เป็นหน้าต่างสำคัญให้เราเข้าใจอดีตของดินแดนที่เคยรุ่งเรืองแห่งนี้ขณะที่พ่อค้าชาวโปรตุเกสและดัชในศตวตรรษที่1 6กถึง17็ก็บันทึกความเก่งกาจของปัตานีในการต้านทานการรุกรานจากต่างชาติซึ่งสอดคล้องกับหลักฐานในเอกสารจีนสมัยหมิงชิงที่กล่าวถึงการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีการหล่อโลหะผ่านเส้นทางค้าร่องรอยบนวัสดุและลายสินปืนใหญ่พยาตานีไม่เพียงเป็นอาวุธ แต่ยังเป็นงานศิลปะที่ผสานวัฒนธรรมลวดลายอิสลามอันวิจิตรและตัวอักษรยาวีอักษรอาหรับมาลายูบนตัวปืนใหญ่ชี้ให้เห็นถึงอัตลักษณ์มาลายูมุสลิมของปัตตานีในทางวิทยาศาสตร์การวิเคราะห์ส่วนผสมของโลหะอาจเผยที่มาของวัสดุเช่นดีบุกจากเหมืองทองถิน่นหรือทองแดงจากเครือข่ายการค้าจีนซึ่งสะท้อนความเชี่ยวชาญด้านโลหกรรมของช่างปตตานีการเดินทางข้ามพิพิธภัณฑ์โลก ปัจจุบันปืนใหญ่พญาตานีถูกจัดแสดงในพิพ,ธพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครและพิพ,ธพิธภัณฑ์จังหวัดปัตตานีเป็นสมบัติของชาติที่คนไทยภาคภูมิใจแต่นักประวัติศาสตร์ยังตั้งข้อสังเกตว่าปืนใหญ่อาจถูกยึดเป็นของเฉลยศึกโดยสยามหลังสงครามพมา่าสยามพศ2 3 2 8ถึง2329ขณะที่บางชิ้นอาจกระจายไปยังพิพ,ธพิธภัณฑ์ในยุโรปเช่นพิพ,ธพิธภัณฑ์ลายเดินของเนเธอร์แลนด ซึ่งสะสมอาวุธโบราณจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ข้อถกเถียงที่ยังไม่สิ้นสุดแม้ปืนใหญ่พยาตานีจะได้รับการยอมรับในฐานะสัญ,ญลักษณ์ของปัตตานีแต่ก็มีคำถามว่าแท้จริงแล้วมันถูกสร้างในท้องถิ่นหรือนำเข้าจากที่อื่นบางคนเชื่อว่าอาจเป็นของขวัญจากจีนหรือชวาขณะที่ความขัดแย้งในภาคใต้ของไทยปัจจุบันก็ทำให้การศึกษาประวัติศาสตร์ปัตตานีเป็นไปอย่างยากลำบาก เสียงปืนที่ยังดังก้องปืนใหญ่พยาตานีไม่ใช่เพียงก้อนโลหะเก่าแก่แต่คือพยานที่เล่าความเป็นไปของดินแดนแห่งนี้ได้อย่างมีชีวิตชีวาตั้งแต่ยุคทองของการค้าเรือสำเภาจนถึงการต่อสู้กับอำนาจจากภายนอกแม้บางส่วนของประวัติศาสตร์ยังคลุมเครือแต่ปืนใหญ่ก็ยืนยันว่าปัตานีเคยเป็นศูนย์กลางอรารยธรรมที่มีบทบาทสำคัญในภูมิภาคการค้นคว้าข้ามศาสตร์ในอนาคตอาจช่วยเติมเต็มจิ๊กซอที่ขาดหาย และทำให้มรดกชิ้นนี้ก้องกังวานต่อไปชั่วนาวตรีการปืนใหญ่พยาตานีจึงเป็นทั้งประวัติศาสตร์และตำนานที่ท้าทายให้เราตั้งคำถามสำรวจและเรียนรู้เพื่อเข้าใจอดีตที่หลอมรวมเป็นปัจจุบันหรือมรดกวรรณกรรมที่บันทึกความทรงจำของชาวปัตานีผ่านการเล่าเรื่องที่ผสานความจริงกับจินตนาการแม้ต้องวิเคราะห์ด้วยความระมัดระวัง แต่ก็เป็นหน้าต่างสำคัญให้เราเข้าใจอดีตของดินแดนที่เคยรุ่งเรืองแห่งนี้